โอ้ยว่าไงลูกเมื่อวานหนูมาเอาขนมแท่งให้ลูกได้กินหรือเปล่าฮะตัวน้อยเมื่อวานแม่บอกแม่แดงนะบอกแม่แดงแม่ไปเยี่ยมตัวน้อยมาค่ะนะโอ้บุญรักษาพระคุ้มครองตัวน้อยกินข้าวเปล่าคะขนมแท่งเห็นพี่เขาบอกว่าตอนเช้ามาเขาไม่เจอแล้วตัวน้อยกินขนมแท่งหรือเปล่าคะกินใช่ไหมคะเออหม่าม้าเอาขนมแท่งมาฝากลูกแต่วันนี้ขนมนิ่มหม่าม้าไม่มีหม่าม้าหม่าม้าเอาอย่างกรอบได้ไหมคะเอาอย่างกรอบให้นะคะอาจุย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 โอ้ลูกบุญรักษานะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแข็งแรงปลอดภัยลูกตัวน้อยหายไวนะลูกนะนะลูกนะแม่รักหนูนะลูกนะโอ้ตั้งแต่เลี้ยงหนูมาไม่เคยได้จับเนี่ยเดี๋ยวได้ได้จับนั้นเนี่ยได้จับตอนอุ้มหนูมาแหละหนูงับมือแม่ไปทีนึงแต่แม่ก็ต้องไปฉีดยาพิษสุนัขบ้ากันไว้ก่อนนะลูกนะเพราะว่าหนูทำทำหมันแล้วก็ฉีดพิษสุนัขบ้าไปแค่เข็มเดียวเองนะลูกนะหายไวนะลูกแม่บอกแม่แดงแล้วบอกพี่น้ำตาลแล้วบอกแม่มาเยี่ยมตัวน้อยให้เป็นกำลังใจให้ตัวน้อยหายไวๆนะคะนะคะลูกอืมยุ้ยอายุยอายุยอายุยหายไวลูกบุญรักษาพาคุ้มครองลูกแม่รักหนูลูกเออแม่เอาขนมมาฝากหนูนะคะตัวน้อยหายไวนะลูกนะเป็นกำลังใจให้ลูกบุญกุศลบุญกุศลที่แม่ทำแม่เอาให้ตัวน้อยเลยให้ตัวน้อยแข็งแรงปลอดภัยให้หายไวๆให้เดินได้ปกติขาปกติสมองปกติตาปกติทุกอย่างปกติหมดนะนะลูกนะนะลูกนะอาจุยอาจุย เดี๋ยวแม่ไปบอกแม่แดงบอกแม่แดงมาเยี่ยมตัวน้อยนะคะเอาขนมมาให้ตัวน้อยด้วยนะคะได้จับตัวน้อยด้วยนะคะใช่ไหมลูกมาได้จับตัวน้อยด้วยมาได้จับตัวน้อยด้วยดีใจจังเลยให้หายไวนะคะมาให้ตัวน้อยหายไวมาทำบุญกุศลให้ตัวน้อยด้วยนะคะโอเคค่ะ <laughs> happy วันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์นะให้หนูแข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะนะลูกนะจุยจุย
เออ
จุยจุยดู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 จุย
ถ่ายให้เอฟ ซีพี่ข้าวหลามดูหน่อยลูก
จุยจุย
ไหนดูด้วยตรงไหน
เอ อ
หนูกินนะลูกเอ้ยกินมัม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 
จุยจุย จุยจุย
นี่ดูตรงมือ
เออลูกจุยจุยอร่อยอร่อยลูกจุย
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมโอ
เมื่อกี้กระดิกหางเรียกแม่แม่ต้อ้งรีบเข้ามาดูสิ
ยเอาลูกไป กินให้หมดแม่ไม่อยากให้หนูกินเยอะกินเยอะๆลูก
อาจุยอาจุย อาจุยอาจุยไอตัวน้อย
อ่านแม่ซื้อมาให้หนู
ไอไอตัวน้อยเขารู้ว่าใครเรียกเขาชื่ออะไรพี่แพทก็เรียกเขาตัวน้อยหนูก็เรียกเขาไอตัวเล็ก
หมดแล้วนะ อ่ายคำเดียวแล้วกินน้ำแล้วลูกพอแล้ว
คุณยายก็เรียกขาวดูสิไอตัวไอตัวน้อยอาจุยอาจุย
เอ้ ยแม่จับไหนแม่จับไหนโอ้
เออให้จับเดี๋ยวนี้เขาให้จับแล้วดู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 จิ
ยโอ้ ยน่ารักอะลูกนะ น่ารัก
ดูจิดูจิไอ้ลูกหมาหายไวลูกบุญรักษาพระคุ้มครองเออเดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวเขาก็กิน
เอาจับละกินหมดปะลูกละ กินไหวไหมลูกมันแข็งนะ มันแข็งไปเปล่า
ดูเขาทำสิดูดูดูเอาเปล่าเนี่ยเนี่ยแม่มีขนมแจกเอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวแม่แจกทุกตัวเลยอ่ะหนูเอาไปก่อนเลย อ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะอ่ะยุ้ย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 อ่ะอ่ะยุ้ยอ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะยุ้ย อ่ะเลยลูกอ่ะเอาไม่ต้องกลัวสิอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะไหนใครอยากขนมมาหาแม่มาแล้วแล้วแล้วลูกอ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ย อ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ยใครอยากขนมอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะอ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะแม่วางแม่วางอ่ะ อ่ะเน่เน่เน่แม่วางใครจะเอาอ่ะมาหยิบเลย อ่ะมาหยิบเลยอ่ะ อ่ะเน่เน่แม่วางนี้อ่ะ ถ้ากลัวแม่ก็อ่ะมาเอาขนมไปเลยลูกอ่ะ อ่ะอ่ะแม่ให้อ่ะคนละอันไปหยิบไป อ่ะใครจะเอาขนมมาเลยลูกมามาแม่แม่วางไว้ให้ดูดูดูตัวนี้ข้าวอ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ย อ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ยอ่ะอ่ะแม่วางให้แม่ให้ครบทุกตัวแหละเนี่ยแม่วางไว้นะเด็กๆมากินนะลูกนะ อ่ะมากินขนมมามามาแม่ให้เนี่ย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 เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ แม่วางไว้ให้นะหนูมาเอาขนมไปนะลูก เออ กินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินซะ อยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆ อืมตาลเมื่อกี้หมอม้าไปเยี่ยมตัวน้อยมานะหมอม้าบอกน้ำตาลไม่หมอม้าบอกตัวน้อยบอกว่าพี่น้ำตาลเขาฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กินข้าวกินน้ำลูกกินนะอ่ะกินข้าวกินน้ำเร็วๆมากินข้าวลูกพี่วัว อ่ะน้ำตาลแม่เติมให้ลูก กินให้อิ่มลูก เดี๋ยวตอนดึกแม่มาอีกอ่ะอ่ะดาวดาวแม่แม่เติมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเร็วๆกินเร็วๆลูกกินเร็วๆลูก อ่ะกินเร็วๆลูกกินเร็วๆลูกกินเร็วๆกินเร็วๆลูก แม่ไปเยี่ยมตัวน้อยมา ตัวน้อยลูกแม่แดงมา แม่แดงเมื่อกี้แม่ไปเยี่ยมตัวน้อยมานะแม่บอก บอกตัวน้อยบอกว่าเนี่ยแม่บอกแม่แดงแล้วนะว่าตัวน้อยดีขึ้นนิดนึงนะนะ แต่ลูกหนูก็ยังอาการก็ยังยังสาหัสอยู่แต่ก็ยังกระดิกหางนะกินขนมแม่ได้นะเออเออนะแม่เปิดคลิปแม่แดงให้ตัวน้อยดูตัวน้อยดูใหญ่เลย เออเนี่ยบอกพี่น้ำตาลเป็นกำลังใจให้นะเออลูก ไปกินข้าวเร็วๆลูก อืมนะลูกนะแม่ไปเยี่ยมตัวน้อยอีกพรุ่งนี้นะเขาให้เยี่ยมถึงหกโมงเย็นลูก เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นลูกห้าโมงอ่ะประมาณห้าโมงลูก นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปอีกนี่วันสงกรานต์แม่อาบน้ำให้นะ ดีไหม เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้เนี่ยแม่มีน้ำนะ มา อาบน้ำให้น้ำตาลดีกว่าชื่นใจชื่นใจ อ่ะหนึ่งสองสามอือ อุ้ยดูดูน้ำตาลไม่หนีเลยอายุยอายุย อายุยอายุยอายุย อายุยอายุย โอ้ยชื่นใจชื่นใจป่ะ <laughs> เออชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจป่ะลูกเออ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 สดชื่นลูก หายร้อนลูก <laughs> สงกรานต์ happy วันสงกรานต์นะคะ happy วันสงกรานต์นะคะราดตัวให้อีกทีหนึ่งและราดหน้าราดคอให้สดชื่นไหมอากาศร้อนเพื่อนๆโอ้โหวันสงกรานต์เนาะ สี่โมงเย็นโอ้ยไม่อยากสะบัดตัวเลยสดชื่นใช่ไหม <laughs> สดชื่นไหม สดชื่นไหมสดชื่นจังเลยเอาข้าวผสมน้ำตับ แล้วก็ใส่อาหารเม็ดเมื่อกี้ลูกอ่ะกิน กิน เออ อร่อยไหมไปดูอาบน้ำอีกรอบหนึ่งดูสิอาบสามรอบแล้ว <laughs> อากาศร้อนวันนี้วันสงกรานต์ happy วันสงกรานต์นะลูกให้มีความสุขนะลูกนะบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกอ่ะดาวกินเร็ว ดาวกินเร็ว แม่มีตับให้หนูด้วย อุ้ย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  อุ้ยเห็นไหมกินข้าวอร่อยไหมยุ้ยยุ้ย ยุ้ยยุ้ยลูกหมาของแม่เนี่ยเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กกินใหญ่เลย ตัวเล็กเป็นพี่น้องกับตัวน้อยที่อยู่โรงพยาบาลโดนรถชนนะคะ เออนี่แม่เขาแม่แดง ยุ้ยยุ้ยดาวกินข้าวยังลูก เออยุ้ยยุ้ยเดี๋ยวตอนเย็นแม่มาให้กินอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ เออยุ้ยยุ้ยอาบน้ำสามรอบแล้วเราตัวเปียกอ่ะหืม แดงเดี๋ยวแม่ไปแล้วนะไปอาบน้ำทุกคนท้องก่อนดูกินหมดเกลี้ยงเลยเพื่อนๆครับ สดชื่นไหมลูกเออหมอมาอาบน้ำไม่สามรอบดูตัวเปียกหมดเลยยุ้ยยุ้ยชอบไหมยุ้ยยุ้ยขนยาวลูก นะวันสงกรานต์หมอมาก็อาบน้ำให้หนูใช่ไหมคะ อาบให้ชุ่มๆเลย ใช่ไหมลูกสดชื่นไหมลูกเดี๋ยวมาม่าไปอาบน้ำให้คนท้องกับตัวเล็กบีสองก่อนนะคะ โอเค แม่เอาน้ำแข็งมาให้ด้วยอ่ะมากินน้ำแข็งค่ะ อ่ะกินน้ำแข็ง ชื่นใจลูก เอาเปิ้ลกินน้ำแข็งหรือเปล่า ดูดูกระดิกหางดูกระดิกหางจี้ ดูกระดิกหางจี้ดูกระดิกหางจี้กินน้ำแข็งลูกแล้วเดี๋ยวกินข้าวนะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ลูกคนท้องเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ลูกนะวันนี้แม่มาไวแม่อาบน้ำให้ลูก อ่ะกินน้ำแข็งลูกบีสองกินน้ำแข็งลูก เดี๋ยวอาบน้ำนะคะอากาศร้อนลูก อากาศร้อนลูกท้อง สดชื่นไหมคะ นี่หมอมาอาบน้ำให้สดชื่นเลยล้างทั้งตัวล้างหน้าล้างตัวล้างก้นหมดเลยทั้งสามตัวเลย อาบน้ำสะอาดหมดแล้วนะดูดิดูดิโอ้ล้างหัวล้างหน้าล้างหูล้างก้นหมดเลยทุกตัวเนี่ยมาล้างเท้าให้ด้วยพี่เปิ้ลไม่ดุน้องลูกโอ้ยอาบน้ำสะอาดหมดแล้วแม่ลูกยื้อยื้อ ยื้อกินหญ้าเดี๋ยวกินข้าวลูกเปอร์ไม่ดุน้อง เออห้องสะอาดหมดแล้วนะลูก โอ้ยกวาดออกไปแล้วค่ะเพื่อนๆล้างสะอาดหมดแล้วคราวนี้เดี๋ยวให้เด็กๆกินข้าวมานี่กินน้ำแข็งกินหญ้าแล้วอาบน้ำสะอาดแล้วชื่นใจแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนี่เปลี่ยนน้ำให้น้องแล้วค่ะ ล้างถังแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องนี่เอาผ้าถูแทนสกอตไบรท์แต่ว่าไม่ใช้น้ำยาล้างจานโอ้ยสะอาดเอี่ยม จะได้ไม่มีสารเคมีตกค้างนะลูกอะยื้ออะยื้ออาบน้ำสะอาดแล้วอะจื้ออะจื้อ อะจื้ออะจื้อสดชื่นไหมลูกไม่ต้องเช็ดตัวเดี๋ยวก็แห้งอุ้ยลื่นลื่นลื่นระวังสิลูกระวังลูกระวังนี่มีข้าวคลุกน้ำตับนะแล้วก็มีไก่แต่แม่ให้กินไก่คนละชิ้นก่อน อ่ะ อ่ะตัวเล็ก คนท้องคะคนท้องมาหาแม่เร็ว คนท้องมามาหาแม่เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกคนท้องโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้อันนี้ของลูกของแม่ของแม่ กินข้าวลูก มีไก่อยู่ในนี้อีกหลายชิ้นเลยอ่ะกินไปเดี๋ยวก็เจอลูกอ่ะกินไปลูกกินไปโอ้ยอาบน้ำสะอาดกันแล้วดูที่สดชื่นโอ้ยหมาล้างตัวให้หมดเลยเนี่ยล้างก้นให้สะอาดเอามือถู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 เนี่ย ทั้งตัวเลยเท้าเท้าเนี่ยล้างสะอาดหมดเนี่ย บีสองด้วยเนี่ยทั้งตัวเลยลูกล้างหูล้างอะไรสะอาดหมดเอี่ยมหมดไม่ต้องใช้ครีมอาบน้ำเลยลูกใช้น้ำนี่แหละเอามือถูเลยเอามือถูเลยสะอาดสดชื่นเลยลูกเอ้ย อากาศร้อนลูกก็ยื้อยื้อกินข้าวลูก มามีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลาทอดให้คนท้องกับตัวเล็กบีสองด้วยนะคะกินไหมคะเออยื้อยื้ออาบน้ำสะอาดแล้วยื้อยื้อทั้งแม่ลูกเลยดูที่สดชื่นดูตัวยังชื้นๆอยู่มาม่าไม่เช็ดตัวนะคะเดี๋ยวก็แห้งนะอากาศร้อนนะคะคนท้องเขาตื่นเต้นสิเขาจะได้กินขนมดูที่ดูที่เด็กๆเนี่ยชอบตื่นเต้นเวลาจะกินขนมเนี่ยฮะอ่ะมาเก็บย่ามาให้ด้วยแล้วดูกินข้าวเกรียบลูกก็ยุ้ยยุ้ย ข้าวเกรียบปลาโอ้ยดูคนท้องดูคนท้องโอ้ยชอบกินขนม มีปลาหวานให้คนละชิ้นเอาไหมคะเอ้ปลาหวานโบราณเดี๋ยวเดี๋ยวมาหยิบให้ อันนี้ให้บีสอง อันนี้ให้ตัวเล็กค่ะอันนี้ของคนท้องค่ะฝากไปกินเลยไป อร่อยอร่อย นี่มาให้ตัวเล็ก อันนี้มาให้บีสอง เอออาบน้ำสะอาดแล้วนะคะแม่ลูกเออมาชื่นใจยังไงมาอาบน้ำให้ลูกเนี่ยตอนกลางวัน อ๋ออิ่มอิ่มอิ่ม <laughs> อิ่มอิ่มอิ่ม มาให้ตัวเล็ก อ่ะ มาให้บีสอง อ่ะ มาให้คนท้องอ่ะปูที่นอนนั่นละนอนแล้ว นอน เอาเพื่อเอาเปล่า เพื่อเอาเปล่า ไม่ให้เพื่อ อ่ะ เดี๋ยวม้าต้องไปแล้วนะลูกม้าต้องไปเอา อาหาร เพิ่มเติมไปให้พี่น้ำตาลแล้วก็ไปป้อนยาหมาที่เป็นมะเร็งด้วย นะ เออ เบอร์อ่าหมามาให้วันพระหมามาให้วันพระอ่าลิซ่าลิซ่า อันนี้ของลิซ่าค่ะอันนี้ของหมูหยอง <laughs> ดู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 ถ้าอยากได้อีกอ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะอายุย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 เสือว่าไงลูกฮะอายุยอายุย อันไหนไหนจูลี่อ่ะหมามาให้อ่ะหมามาให้จูลี่ค่ะเดี๋ยวจูลี่น้อยใจโอ้ยจูลี่เป็นหมาในบ้านเออ กินน้ำแข็งกินข้าวลูก กินน้ำแข็งลูกเอ้ย ดูดูดูวันนี้กินสองรอบแล้วลูกดาวอ่ะแม่แดง วันนี้พวกเรากินสองรอบแล้วลูกกินถ้ากินฮะ นะ สีกินเยอะๆลูกกินเยอะๆแม่เติมให้อีก กินกินกิน เดี๋ยวแม่เอายาไปป้อนแดงน้อยก่อน ไม่ให้ลูก เอาไหมคะ เอาไหมคะ พี่หวานไหมมาให้ ใครเอาดาวอ่ะ อ่ะแม่ตาลอ่ะ ปล่อยมากินข้าวมาเนี่ย แม่มีอาหารเม็ดกับขนมให้ด้วยเร็ว มานี่มาลูกมา มาเร็วมาเดี๋ยวแม่ปล่อยลงมาให้เร็ว กินขนมไหมคะ แม่แดงอ่ะดาวแม่ฮะ อ่ะพี่วัว เออ แม่แดง ตัวน้อยอยู่ที่โรงพยาบาลนะลูกอ่ะ น้ำตาลครับวันนี้อาบน้ำสะอาดแล้วนะลูกอ่ะยุยยุยดูดิวันนี้วันสงกรานต์ลูกอ่ะแม่ให้เอาป่ะคะ อะยุยอะยุยอะยุยลูกโอ้ขนนิ่มเลยลูกอะยุยเอาป่ะคะ เอาไหมคะเอาไหมคะดูดูดูอ้อนแม่ดูอ้อนแม่สิ ดูอ้อนแม่สิ บุญรักษาพระคุ้มครองลูก แม่ให้ดาวกันเออ ติดหางรอแม่ดิเราอะ กลางวันไปไหนมาไม่เจอ พี่วัว อ่ะแม่ให้แม่ตาลอ่ะ ไม่เป็นไรลูก วันนั้นแม่ตีหนูเพราะว่าหนูกัดน้องอ่ะน้องโดนรถทับอ่ะหนูไปตีกัดน้องไม่ได้ลูก รู้ป่ะแม่รู้ว่าหนูเสียใจทีหลังหนูไม่รังแกน้องน้องโดนรถทับอ่ะเกือบตายแล้วหนูไปกัดน้องอีกอ่ะ อ่ะ ลงก่อนเลยอ่ะ อ่ะกินรองท้องไปก่อนอ่ะ อ่ะลูก อ่ะกินรองท้องไปก่อน ดำดำมาหาแม่มาลูกมา มาเอาอันนี้แซมให้ดำด้วยอ่ะ อ่ะกินให้อิ่มเลยลูกอ่ะอ่ะอ่ะจัดไปลูก เออเออจัดไปลูกเออเอออ่ะอ่ะอันนี้ของดำเยอะๆเลยเออกินแล้วลูก ฝากพี่ก้าวถือ ถือตับยัดเด็ดกาดไปป้อนแดงน้อยตรงนู้นแม่ไปไม่ได้ ฝากพี่ก้าวไป เออเม็ดกาดใส่ตับอย่างนี้โอ้ยพอจะน้ำตาลทวงขนมแม่อะหลังอ่ะ เออป่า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  ดี เอ้ยเดี๋ยวแม่เอาไอ้นี่ใส่ข้าวให้หนูก่อนนะคะยุ้ยอะยุ้ย อะยุ้ยอะยุ้ยอ่าเดี๋ยวกินข้าวกินยาลูกอะยุ้ยอะยุ้ยแม่ให้หนู กินเลยลูกอ่ะกิน อันนี้ แม่ให้หนู กินเลยลูกอ่ะอันนี้แม่ให้หนูค่ะ นี่แม่ให้หนูค่ะ กินเลยลูกไป กินเลยกินเลยค่ะ กินเลยลูกอ่ะ อ่ะกิน กินนะกินดีแม่เอายาแก้อักเสบผสมเข้าไปในข้าวให้หนูแล้วนะคะมากินข้าวตรงนี้ กินตรงนี้ค่ะ กินเลยกินเลยค่ะแอนดี้กินเลยค่ะ กินเลยลูกเอ้ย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  อันนี้ให้แสนดีให้แสนดีอ่ะแสนดีแสนดีกินเลยค่ะกินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะกินเลย แสนดีกินข้าวลูก กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว เออแม่มียาแก้อักเสบด้วยกินให้หมดนะลูกนะดูรักษาพาคุ้มครองลูกเออเออกินเลยค่ะ กินเลยค่ะจะได้หายนะคะ กินเลยค่ะจะได้หายนะคะแสนดีโอ้แม่เรียกแสนดีกระดิกหางวิ่งมาเลยนะลูกนะอะยุ้ยอะยุ้ย กินเลยแสนดีชอบนอนกินข้าวแหละลูกอะยุ้ยอะยุ้ย กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้หนูก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำเปลี่ยนน้ำให้หนูนะโอเค น้ำให้นะวันก่อนหนูกินยาถ่ายพยาธิกับยากำจัดเห็บหมัดแล้วนะของเน็กกาดนะป้องกันไอ้นี่พยาธิหัวใจโรคเรื้อนด้วยเดี๋ยวล้างไอ้นี่ <laughs> เดี๋ยวล้างไอ้นี่เปลี่ยนน้ำให้น้องค่ะ ล้างสะอาดเปลี่ยนน้ำให้น้องแล้วจ้ากินเยอะๆลูกขนมแม่โยนนะ เอ้ย แม่โยนนะลูกเอาเลย เอาเลยลูกกินเลยลูกแม่เอาขนมให้หนูเอ้ยเอาป่ะเอาป่ะแม่โยนเอ้ย เอาเลยลูก โทษทีลูกเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย เอาเลยลูก นี่เอาตับ สองชิ้น แล้วก็ฉีกเล็กๆแล้วก็ใส่ยาถ่ายพยาธิไปอีกเม็ดนึง แล้วก็ใส่ เอ่อเมื่อกี้ยาแก้อักเสบแสนดีเขากินไม่หมดเลยต้องเอาตับมาใส่มีตับให้ด้วยเอ้ยเอ้ยมีตับให้ด้วย แล้วแม่ใส่ยาถ่ายพยาธิด้วยอีกเม็ดนึงวันนั้นหนูกินไปแค่เม็ดเดียวนี่มีตับอีกสองชิ้นเนี่ย เนี่ยยาแก้อักเสบหนูยังกินไม่หมดเนี่ยกินเลยลูก เออยื้อยื้ออายื้อยื้อโอ้ลูกเออบุญรักษานะแสนดีนะต้องกินยาแก้อักเสบค่ะ ต้องกินค่ะนี่เนี่ยเนี่ยมีตับด้วยโอ้ยดุ้ยเอ้ยดุ้ยเนี่ยเนี่ยมีตับมีตับ มีตับด้วย กินเลยลูก แสนดีกินเลย กินเลยเพื่อนสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะวันนี้วันที่สิบสามเมษายน สี่ทุ่มแล้ว ยังอยู่กับเจ้าแสนดีอยู่เลยเพราะว่ามาป้อนยาแก้อักเสบเขาไม่สำเร็จเพื่อนๆเวลาเอายัดใส่ตับเขาก็กินแต่ตับ กินไส้กรอกกินลูกชิ้นแต่ยาแก้อักเสบคายทิ้งก็เลยต้องเอาแกะผสมข้าวให้เขาและนี่ปรากฏเขากินข้าวไปได้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงกินไม่หมด ปรากฏยาแก้อักเสบที่โรยไว้ไม่หมดค่ะ ก็เลยต้องเอาตับมาอีกสองชิ้นแล้วก็แกะฉีก ผสมให้เขาแล้วก็เลยแกะยาถ่ายพยาธิอีกเม็ดนึงจมูกเขาเหมือนกับไม่ทำงานเพื่อนๆเขาไม่ได้กินตับเดี๋ยวจะลองให้เขาดูอีกทีอะแสนดีลูกมันมีตับด้วยลูกอะแม่ให้แม่ให้อะเนี่ยเวลาอิ่มแล้วเขาจะไม่กินแล้ว เนี่ยมีตับมีตับลูกอ่ะผมว่ามีตับให้เนี่ย อ่ะ กินลูกกินกิน อยู่กับเขาเพื่อนๆป้อนยาใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง เพื่อจะป้อนไม่ให้ยาเอ่อให้ให้ยามันทำงานเพื่อนๆสู้ๆแสนดีกินลูก เดี๋ยวรอต่อไปค่ะ กินแม่จัดยาถ่ายพยาธิเป็นสองเม็ดให้หนูเลยมามากินมาแสนดีเขาไม่กินก็อ่ะ อ่ะให้หนูกิน หนูจะได้ถ่ายพยาธิด้วยอ่ะ ยี่สิบกิโลอ่ะจัดไปกินมาลูก ไปกินข้าวกินตับด้วยอ่ะไป กินแทนแสนดีไปเออกินไปแม่ให้ลูก ถือโอกาสถ่ายพยาธิไปในตัวเลยสองเม็ดนะกินไปลูกกินไป เออกูรักษาลูกเออกินให้หมดนะอืมอยากกินก็กินแม่ให้ลูกอืม แม่เอายาแก้อักเสบยัดตับมาให้แสนดีเอาไหมคะ เอาไหมคะ โอ้โอ้นี่มีคนจะแย่งเนี่ยดูสิ ไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยให้แสนดีค่ะ หนูไปลูกไปไปของน้องของน้องไอ้จุ้ยไอ้จุ้ย ไอ้จุ้ย นี่ของแสนดีค่ะ อ่ะ มีตับด้วยอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาป่ะ ไม่ให้แสนดีเอาป่ะคะ อุ้ยชิว ตับ ยัดยาแก้อักเสบข้างใน เออกินซะลูก หนูยาลูกให้น้องกินน้องต้องกินยาลูก อ่ะแสนดีอ่ะ โอ้ยใช้เวลาสองชั่วโมงแล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหนูไปลูก หนูไปลูกเดี๋ยวแม่เอามาให้กินอีกอ่ะ แสนดีตับลูก นะสกปรกมากเลยวันก่อนแม่เพิ่งเปลี่ยนให้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้นะแป๊บนึงนะ อ้าวไม่กินอีกแม่ยัดยาแก้อักเสบให้ก็ไม่กินดูดิเดินวนอยู่สองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบอายุยอายุยจมูกเหมือนไม่ทำงานเลย อ่ะ อ่ะลูก กินก่อนลูกยาแก้อักเสบขอร้องแม่เหนื่อยแล้วลูกสองชั่วโมงแล้วลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะกินก่อนเร็ว อ่ะกินก่อนเร็ว อ่ะแสนดี โอ้แม่เหนื่อยแล้ว ดีแม่ไหว้ละแม่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยแม่จะเป็นลมแล้วแม่ต้องกินยานี่อีกยาแก้อักเสบอีกลูก แสนดี แสนดีเอ้ยลูกอายุยอายุยแม่เหนื่อยแล้วลูก <laughs> แม่ใส่ถาดให้ อ่ะมีตับด้วยอ่ะ กินเร็ว กินน้ำแล้วเดี๋ยวกินยานะลูกนะ นะโอ้แสนดีลูกโอ้โห ต้องกินยาไม่กินยาไม่ได้ลูกนะ นะแม่สงสารหนูดูดิแม่อยู่ตรงนี้สองชั่วโมงแล้วแม่ต้องกินข้าวกินยาแม่ยังไม่ได้กินยาเลย นะ วันก่อนแม่พาตัวน้อย ไปโรงพยาบาลตัวน้อยโดนรถชนแล้วแม่ก็โดนตัวน้อยงับแม่ก็ต้องไปฉีดยา ป้องกันพิษสุนัขบ้าอีกลูกนะแล้วหมอจัดยาแก้อักเสบปฏิชีวนะมาให้แม่กินเนี่ยวันหนึ่งสองเม็ดนะหลังอาหารเย็นแม่ยังไม่ได้กินเลยสี่ทุ่มกว่าแล้วลูก อาจืยอาจืย แสนดี เอาตับไปเออเอาตับไปไปนอนกินระวังรถนะลูกระวังรถนะเออป่ะป่ะป่ะ เก่งมากเก่งมากเออเออ จ้าน้ำ กดไว้ โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้น้องก่อน เอาน้ำมาเติมให้น้องเต็มๆจ้า ให้ล้นๆเลยโอเค เรียบร้อย สบายใจ อยู่ตรงนี้ค่ะวิ่งไปเขาน้ำซับค่ะตรงนี้ เป็นทางลัด อันนี้ก็ซอยเซนต์ปอนรถเราก็จอดตรงนู้นเนาะ พี่วัวคะ ใครจะเอาขนม ให้แม่แดง แม่ให้ลูก ไม่ต้องงอนวันก่อนแม่ตีแม่ขอโทษแล้วไงง้อแล้วนะ ก็หนูไปกัดน้องได้ไงน้องโดนรถทับหนูยังไปกัดน้องซ้ำได้ไงลูก เขี้ยวฝังลึกเลยนะสงสารน้องมากเลยนะ ลูกหมาแม่ที่หลับแล้ว <laughs> เอาขนมป่ะ เอาขนมไหมคะ เอาไหมคะอายุอายุอายุกินเอาใจแม่นี่นะอายุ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  แม่แดงเป็นกำลังใจให้ลูกหนูนะให้ตัวน้อยหายไวๆนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ นะดาวสุขสันต์วันสงกรานต์นะสามสีสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกหนูนะให้หายไวๆนะตัวน้อยแม่ไปเยี่ยมทุกวันเลยลูกหนูสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ นะลูกนะวันนี้อาบน้ำแล้วลูก พี่วัวสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ตัวเล็กสุขสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะแม่ตาล สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะแม่ง้อแล้วนะลูกนะโอเคเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วลูก จะห้าทุ่มแล้ว